สิ่งที่เจ้าอธิษฐานนั้นไม่ใช่พระลักษณะของเรา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พระทัยของพระบิดา มัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์
ศิษยาภิบาลท่านหนึ่งมีลูกชายวัยทารกของเขาป่วย และแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง เมื่อถึงวันที่ลูกของเขาต้องเข้ารับการผ่าตัด ศิษยาภิบาลท่านนี้อธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ข้าพระองค์อายุสามสิบแล้ว แต่ลูกชายของข้าพระองค์อายุเพียงสามเดือนเอง ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตที่เหลือของข้าพระองค์ไปให้ลูกของข้าพระองค์แทนเถิด หลังคำอธิษฐานเขารับรู้ถึงเสียงของพระเจ้าภายในใจว่า สิ่งที่เจ้าอธิษฐานนั้นไม่ใช่พระลักษณะของเรา เมื่อศิษยาภิบาลท่านนี้ได้ยินเสียงดังนั้นก็เกิดความเข้าใจในการเปิดเผยสำแดงฝ่ายวิญญาณขึ้นมาทันทีว่า การป่วยของลูกชายนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า และคิดได้ว่าขนาดเขาที่เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ยังรักลูก และปรารถนาให้ลูกหายดี แล้วพระเจ้าพระบิดาจะรักเขามากกว่านั้นสักเท่าใด ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนคำอธิษฐานของเขาใหม่ว่า พระบิดา ข้าพระองค์ขอปฏิเสธการป่วยไข้ โดยรอยบาดแผลของพระเยซูที่ไม้กางเขน พระเจ้าทรงรักษาลูกของข้าพระองค์แล้ว และในวันเดียวกันนั้นเอง ในห้องผ่าตัด แพทย์ไม่พบร่องรอยของมะเร็งในร่างกายของเด็กน้อยเลยแม้แต่น้อย นี่คือการอัศจรรย์ของพ่อบนสวรรค์ที่ทรงสามารถกระทำได้ทุกสิ่ง และยิ่งไปกว่านั้นคือ พระองค์ทรงรักเรา ในวันนี้พระเจ้าปรารถนาให้คุณรู้ว่า พระองค์ไม่ใช่บิดาที่ต้องการให้ลูกของพระองค์เจ็บป่วย หรือมีชีวิตที่ล้มเหลว หรืออยากจะให้คุณยากจนขัดสน หรือไม่อยากให้ในสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับชีวิตของคุณ หรือปฏิเสธที่จะอวยพรคุณ ถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่ที่มีลูกชอบตุ๊กตาเป็นของเล่นแสนโปรด เมื่อเขาซื้อตุ๊กตาหมีแสนน่ารักให้กับลูก พ่อแม่จะแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะเห็นลูกดีใจ เมื่อลูกเห็นตุ๊กตาหมีที่เพิ่งซื้อให้ ความชื่นชมยินดีของพ่อแม่ก็คือการได้เห็นลูกมีความสุข แต่เมื่อลูกไม่สบาย เป็นไข้ตัวร้อน และไม่สามารถนอนหลับได้ นั่นทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ เมื่อได้ยินเสียงลูกร้องไห้ พ่อแม่จะไม่สามารถนิ่งนอนใจได้เลย พ่อแม่อยากจะรับเอาความเจ็บปวด และไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวของลูกเอาไว้ แม้จะรู้ว่าอีกไม่นานลูกจะหายดีก็ตาม เมื่อลูกเจ็บพ่อแม่ก็เจ็บด้วย เมื่อลูกเศร้าพ่อแม่ก็เศร้าด้วย การที่เราได้มีโอกาสเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือมีคนที่เรารักมากๆ จะทำให้เราเข้าใจพระทัยของพระเจ้า ความชื่นชมยินดีของพระองค์เกิดขึ้นเมื่อเห็นเรามีความสุข ถ้าคุณยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของคุณ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของคุณผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ คำอธิษฐานของเราในวันนี้คือ ขอให้เราได้รู้ว่า พระเจ้าทรงรักเรามากขนาดไหน
ถ้าคุณยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของคุณ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของคุณผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ เพราะคุณเป็นลูกของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกได้มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้าทุกวัน เพื่อลูกจะรู้ว่าพระองค์รักลูกมากเพียงใด และให้ลูกดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจ และอยู่ในความรักมั่นคงของพระเจ้าทุกวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน